คูลดาวน์ฉันเร็วกว่าหนึ่งร้อยล้านจุด บทที่หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง พ่อค้าข้อมูล มู่เฉินทำให้แก๊งอันธพาลเหยี่ยวดำที่เหลือหวาดกลัวด้วยวิธีการนองเลือด เขาถามอีกครั้ง พวกคุณตามฉันมาทำไม อันธพาลหลายคนมองหน้ากัน พวกเขาต่างมองเห็นความหวาดกลัวในแววตาของกันและกัน แต่พวกเขายังคงกัดฟันไม่ยอมพูด หากทรยศแก๊งไม่เพียงแต่พวกเขาจะตายเท่านั้น แต่สมาชิกในครอบครัวของพวกเขาก็จะถูกตามเอาชีวิตด้วย เพื่อเห็นแก่ครอบครัวจะทำให้ข้อมูลของแก๊งไม่รั่วไหล หลังจากคิดเช่นนี้ภายในใจพวกอันธพาลก็แข็งแกร่งขึ้นในทันใด ใบหน้าของพวกเขาดูเหมือนยอมรับที่จะตาย เมื่อเห็นคนเหล่านี้ไม่เห็นโลงศพไม่หลั่งน้ำตา มู่เฉินแค่นเสียงอย่างเย็นชา สังหารไปอีกสองคน อันธพาลเหยี่ยวดำที่เหลือหวาดกลัวแทบบ้า พวกเขาเคยฆ่าคน ที่ผ่านมาเห็นความตายมาไม่น้อย แต่พวกเขาไม่เคยใกล้ชิดความตายขนาดนี้มาก่อน พวกเขารู้สึกได้ถึงเขียวของเทพแห่งความตายวนเวียนอยู่รอบคอของพวกเขา แต่ละวินาที ชีวิตของพวกเขาพร้อมจะถูกเก็บเกี่ยว บอสโบลินส่งพวกเรามา อันธพาลจากแก๊งเหยี่ยวดำคนนี้มีอายุเพียง สิบหกสิบเจ็ด ปี เขาทนแรงกดดันไม่ไหวจึงโพล่งออกมา เขาเป็นเด็กกำพร้าตัวคนเดียว เขาไม่มีครอบครัวให้เป็นห่วง สิ่งนี้จึงอยู่นอกเหนือการพิจารณาของเขา ตอนนี้เขาแค่ต้องการมีชีวิตอยู่ ดังนั้นเมื่อเผชิญกับภัยคุกคามแห่งความตาย เขาจึงไม่สามารถต้านทานได้ในทันที ไอ้สาระเลว ข้างๆชายหนุ่ม อันธพาลอาวุโสวัยสามสิบแก๊งเหยี่ยวดำมีสีหน้าโกรธจัด หยิบกริชออกจากเอวแล้วปาดไปที่คอของชายหนุ่ม ไอ้คนทรยศ ไปลงนรกซะ ไม่รู้ว่ารู้สึกผิดเพราะทรยศแก๊ง หรือเพราะเหตุผลอื่น เขาหวาดกลัวจนไม่อาจขยับตัวได้ ได้แต่มองดูกริชที่เฉือนตรงมาที่คอของเขา มู่เฉินเคลื่อนไหวได้ทันท่วงที สังหารอันธพาลอาวุโสผู้นั้น หลังจากนั้นมู่เฉินก็ถามชายหนุ่มว่า โบลินคือใคร ชายหนุ่มรีบพูดว่า โบลินคือหัวหน้าของเรา และผู้บังคับบัญชาลำดับสามของแก๊งเหยี่ยวดำ ทำไมเขาถึงสั่งให้คุณมาฆ่าฉัน มู่เฉินถาม เด็กชายพูดว่า ฉันก็ไม่รู้เหมือนกัน ดูเหมือนว่าจะเกี่ยวข้องกับอลิซา อลิซาทำไมหรือ ฉันไม่รู้สถานการณ์เฉพาะเจาะจง อย่างไรฉันเป็นแค่อันธพาลปลายแถว หัวหน้ากระดูกอินทรีสั่งให้พวกเราค้นหาอลิซาให้ทั่วทั้งเมืองโดยไม่คำนึงว่าเป็นหรือตาย หลังจากชายหนุ่มพูดจบ เขาเสริมว่า ฉันรู้เพียงแค่นี้ หัวหน้ากระดูกอินทรีของคุณพูดถึงลูกชายอลิซาหรือเปล่า ชายหนุ่มตอบอีกครั้ง พูดถึง ให้เราตามหาตัวเขา จับเขาเป็นเหยื่อล่ออลิซาหลังจากการสนทนานี้ มู่เฉินรู้ว่าเป้าหมายของแก๊งเหยี่ยวดำน่าจะเป็นอลิซาไม่ใช่ลูกนอกสมรสของไทวิน หากแก๊งเหยี่ยวดำถูกญาติของเอินไทวินจ้างมา เป้าหมายหลักของพวกเขาน่าจะเป็นลูกนอกสมรสของไทวิน ดูเหมือนว่าอลิซาจะมีปัญหาบางอย่าง มู่เฉินฆ่าทุกคนยกเว้นชายหนุ่มผู้นั้น เนื่องจากพวกเขาไม่ยอมตอบคำถาม จึงไร้ประโยชน์ที่จะเก็บไว้ หลังจากเห็นพวกพ้องถูกฆ่า ชายหนุ่มรู้สึกหวาดกลัว พูดซ้ำๆว่า อย่าฆ่าฉัน ได้โปรดอย่าฆ่าฉัน มู่เฉินก็ไม่ได้ฆ่าเขาเช่นกัน หนีไป ฉันไม่ฆ่าคุณหรอก หลังจากพูดจบ มู่เฉินก็หันหลังกลับ เดินกลับไปที่รังอินทรีเขาต้องค้นหาสาเหตุที่แก๊งเหยี่ยวดำต้องการฆ่าอลิซาดูเหมือนว่าอลิซาจะหายตัวไป และจนถึงตอนนี้แก๊งเหยี่ยวดำก็ยังหาเธอไม่พบ แม้แต่อสรพิษเจ้าถิ่นในรังอินทรีก็ไม่พบอลิซาที่ซ่อนตัวอยู่ มู่เฉินก็ไม่คิดว่าเขาจะหาพบได้ง่ายดายเช่นกัน เมื่อมองไปที่เงาหลังของมู่เฉิน ชายหนุ่มยืนขึ้นด้วยความลำบากใจ เขารู้ดีว่าตอนนี้เขากลายเป็นคนทรยศ เขาไม่สามารถกลับไปที่รังอินทรีได้อีก แต่โชคดีที่เขายังรักษาชีวิตไว้ได้ สมาชิกแก๊งหนุ่มคนนี้หลบหนีไปยังทิศทางตรงกันข้ามกับรังอินทรีแก๊งเหยี่ยวดำ เป็นหนึ่งในแก๊งใหญ่หลายแก๊งในรังอินทรีหัวหน้าแก๊งกระดูกอินทรีตามข้อมูลในเว็บไซต์อย่างเป็นทางการ เขามีระดับ ห้าสิบ และอาชีพของเขาเป็นสายพลังคือนักสู้ นักสู้ระดับ ห้าสิบ หากต้องการจะฆ่าเขาจริงก็ไม่ใช่เป็นไปไม่ได้ เพียงจะทำให้เรื่องราวลำบากมากขึ้น อย่าว่าแต่อยู่ในเมืองหลัก ฆ่าคนในเมืองหลักจะถูกส่งเข้าคุก นี่เป็นเรื่องจริงไม่ว่าจะเป็นผู้เล่นหรือ เอ็น พี ซี สมาชิกแก๊งเหล่านี้มักจะไปเยี่ยมเยียนคุก การไปคุกก็เหมือนการกลับบ้านของตัวเอง การถูกขังสามปีห้าปีไม่ใช่ปัญหา แต่มู่เฉินนั้นต่างออกไป ถ้าเขาต้องติดคุกสามปี เรื่องทั้งหมดจะไม่จบหรือ เมื่อกองทัพโกลาหลมาถึงแต่เขายังอยู่ในคุก ได้แต่ยืนพิงราวเหล็กร้องเพลงทั้งน้ำตาอยู่หลังลูกกรง ดังนั้นต้องชิงไหวชิงพริบ มู่เฉินกลับไปที่รังอินทรีไม่รีบร้อนสร้างปัญหากับแก๊งเหยี่ยวดำ แต่มาที่ห้องห้องหนึ่งที่อยู่ชั้นใต้ดินของโรงเตี๊ยมแทน ถ้าเขาไม่ได้ค้นหาข้อมูลในฟอรัมอยู่ครึ่งค่อนวันก็คงไม่พบโรงเตี๊ยมแห่งนี้ ภายในโรงเตี๊ยม สลัวเลือนลาง มู่เฉินอยู่ใกล้บาร์ เห็น เอ็น พี ซี คนหนึ่งที่มีคำพ่อค้าข้อมูลอยู่บนศีรษะของเขา แพลง ผีอมควัน ในขณะนี้เขาไม่มีลูกค้า ผีอมควันคาบซิการ์สีดำในปากของเขากำลังเล่นไพ่กับอีกสามคน มู่เฉินเดินตรงไปหาผีอมควัน ก่อนมู่เฉินจะเอ่ยปาก ผีอมควันที่คาบซิการีตาจ้องมองไพ่ในมือ เขาถามเสียงอู้อี้ ต้องการอะไร ซื้อข้อมูล มู่เฉินกล่าว รอสักครู่ ผีอมควันใช้มือข้างหนึ่งหยิบซิก้าเคาะขี้เถ้า พูดว่า ให้ฉันเล่นตานี้เสร็จก่อน คุณอย่ารีบร้อน มู่เฉินไม่พูดอะไร นั่งรอเงียบๆบนเก้าอี้ที่อยู่ข้างๆ เห็นได้ว่าผีอมควันโชคร้ายและเขาพ่ายแพ้ตานี้ไป เมื่อเห็นว่าผีอมควันมีการค้ามาถึงหน้าประตู ชายสามคนที่เล่นพนันกับเขาจากไปด้วยรอยยิ้มบนใบหน้า ผีอมควันหันศีรษะมาพูดกับมู่เฉิน คุณต้องการซื้อข้อมูลอะไร แก๊งเหยี่ยวดำ ผีอมควันหยิบม้วนกระดาษออกมาจากแขนเสื้อโยนให้มู่เฉิน นี่คือราคา มู่เฉินเปิดม้วนกระดาษ มีข้อมูลเกือบร้อยชิ้นอัดแน่นอยู่บนนั้น ทั้งหมดเกี่ยวกับแก๊งเหยี่ยวดำ แต่ละชิ้นมีราคาที่แตกต่างกัน มีตั้งแต่หลายสิบเหรียญทองไปจนถึงหลายแสนเหรียญทอง มู่เฉินมองไปที่มันแล้วโยนม้วนกระดาษกลับไปหาเขา ตอนนี้แก๊งเหยี่ยวดำกำลังตามหานักเต้นชื่ออลิซาฉันอยากรู้เหตุผล สองพัน เหรียญทอง มู่เฉินจ่ายออกไปอย่างง่ายดาย เอินไทวินกล่าวว่า ค่าใช้จ่ายทั้งหมดของมู่เฉินในเมืองรังอินซีเขาจะออกให้ทั้งหมด แน่นอน จะชดใช้ให้ตามเหตุผลสมควร หากเป็นการใช้จ่ายในการตามหาลูกนอกสมรสของเขา การซื้อข้อมูลเพื่อตามหาอลิซาและลูกชายของเธอเป็นค่าใช้จ่ายที่ไทวินต้องรับผิดชอบ หลังจากได้รับเงิน ผีอมควันก็ไม่พูดไร้สาระ กล่าวตามตรงว่า ประมาณหนึ่งสัปดาห์ก่อน มีคนว่าจ้างแก๊งเหยี่ยวดำให้ตามหาอลิซา ใครจ้างแก๊งเหยี่ยวดำ ฉันไม่รู้ แล้วคุณรู้ไหมว่าอลิซาอยู่ที่ไหน ฉันก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่แก๊งเหยี่ยวดำเสนอให้หนึ่งแสนเหรียญทองเพื่อจับอลิซาไม่ว่าเป็นหรือตาย แล้วคุณรู้ไหมว่าใครบ้างที่เป็นศัตรูของแก๊งเหยี่ยวดำ มู่เฉินถาม ผีอมควันมองมู่เฉินด้วยท่าทางแปลกๆ พูดว่า ห้าร้อยเหรียญทอง มู่เฉินจ่ายเงิน ผีอมควันตอบว่า แก๊งคนพิการมักจะขัดแย้งกับแก๊งเหยี่ยวดำ และทั้งสองฝ่ายต่างถือว่าอีกฝ่ายเป็นศัตรูที่ไม่ยอมอยู่ร่วมฟ้า มู่เฉินพยักหน้าอย่างใช้ความคิด เขามองไปที่ผีอมควันถามอีกครั้ง คุณจะแอบส่งข่าวให้แก๊งเหยี่ยวดำรู้หรือไม่ ผีอมควันหันศีรษะจ้องมองตามู่เฉิน พูดอย่างไร้ความรู้สึกว่า ขึ้นอยู่กับว่าพวกเขาจ่ายเท่าไหร่